cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino เซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะ แอล เจ หนึ่ง สอง เอ สาม สี่ แซด บี เอ็กซ์ เอ็น พี เอ็น นะครับ โอเคครับ เราเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้ว ต่อมาให้ผู้ใช้งานกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน Arduino เซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะระยะ สี่ มิลลิเมตร แอล เจ หนึ่ง สอง เอ สาม สี่ แซด บี เอ็กซ์ Inductive Proximity Sensor Detection Switch เอ็น พี เอ็น นะครับ จากนั้นให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับจนไปถึงข้อที่ สาม ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งโค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี นะครับ เมื่อทำการนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้ว ขั้นตอนต่อมาให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตเชื่อมต่อกับบอร์ด โดยเข้ามาที่แถบเมนู Tool ด้านบนจากนั้นเลือกไปที่เมนูพอร์ตและเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่อกับบอร์ดนะครับ จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino ยู เอ็น โอ อาร์ สาม ก็จะเลือกเป็น Arduino ยู เอ็น โอ จากนั้นทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดโดยเข้ามาที่แถบเมนูสเก็ตด้านบนและเลือกไปที่เมนูอัปโหลด เมื่อกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นว่าจะมีหน้าต่างการบันทึกโค้ดปรากฏขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ให้กดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอจนกว่าโปรแกรมจะทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จจะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างแบบนี้ จากนั้นให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้ามาที่แถบเมนู Tool ด้านบน และเลือกไปที่เมนู Serial Monitor หรือจะกดคลิกเข้ามาที่รูปแว่นขยายอยู่ด้านข้างตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น เก้าพันหกร้อย และเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วจะมีข้อความปรากฏขึ้นมา ในที่นี้จะเห็นได้ว่าที่หน้าเซ็นเซอร์จะยังไม่มีโลหะใดๆ มาบังนะครับในระยะตรวจจับของมัน มันก็จะขึ้นข้อความไม่พบโลหะนั่นเอง แต่เมื่อไรก็ตามนะครับที่มีโลหะมาวางไว้ที่หน้าเซ็นเซอร์ในระยะ สี่ มิลลิเมตร จะเห็นได้ว่าข้อความในหน้าจอ Serial Monitor จะเปลี่ยนเป็นตรวจพบโลหะและจะมีเสียงสัญญาณ buzzer ดังขึ้นมา ลองอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ